ใครมีเพลงใหม่ๆเพราะๆของจีนแนะนำคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ แล้วก็ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ มันไม่สามารถโพสต์รูปในแถบชุมชนได้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ <laughs> เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆสินะ เจ้าเด็กคนนี้มันเข้าใจสภาพร่างกายของข้าในตอนนี้ดี หลังจากที่ข้าได้ขอโอสถพลังหยวนอันบริสุทธิ์ออกไป แต่ก็ไม่คาดคิดเลยว่าเด็กหนุ่มผู้นี้จะเป็นผู้ที่รอบรู้ได้ถึงเพียงนี้ ความสามารถของชายผู้นี้นั้นมีมากเท่าไหร่กัน ช่างเถอะถึงอย่างไรซะก็คงจะสูงกว่าข้าคนนี้อย่างแน่นอน ฮึบ ถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวก่อนก็แล้วกัน ส่วนเรื่องทะลวงขั้นข้าจะทำมันให้ดีที่สุด อ่า นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย นี่น่ะเหรอ จอมยุทธผู้แข็งแกร่ง เกิดอะไรขึ้นกันนะ กับท่านฉีฮั่นโตผู้นี้ ทำไมเขาจึงได้ยอมเจ้าเมืองคนนี้อย่างง่ายดายเช่นนี้ล่ะ ไอ้เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอก แต่การที่เขาจะสามารถทะลวงไปได้ถึงจอมยุทธขั้นที่หกในเวลาอันสั้น แค่นี้เนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างแน่นอน เออหอ อะไรเย็นๆ อยู่บนหัวกันเนี่ย นั่นนะสิ ข้าเองก็รู้สึกถึงลมแรงๆแปลกๆนะอะหา นั่นมันเรือรบหมาป่าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ข้าก็อุตส่าห์หาตั้งนาน ที่แท้ก็เป็นเจ้า เป็นพวกเจ้าเองอย่างนั้นเหรอ บัดซบเอ้ย กล้าดีอย่างไร ถึงได้ใช้วิธีสกปรกเช่นนี้กัน ขโมยพลังวิญญาณ จากพื้นที่บริเวณโดยรอบอันใกล้เคียงเช่นนี้ ไม่ไหลยางอายไปหน่อยหรืออย่างไรกัน ตัวเจ้านั้นรู้หรือไม่ว่าตอนนี้หุบเขาชียุนนั้นสูญเสียพลังวิญญาณไปทั้งหมดทั้งทั้งที่สำนักของพวกข้านั้นใช้มันมานานเป็นเวลากว่านับพันปี เจ้าสมควรตาย เอ๋มีคนมาข้าอย่างนั้นเหรอ โผล่มาไม่กี่ฉากบทเยอะจังเลยนะ เจ้าเนี่ย ว่าแต่ว่านะสำนักอะไรของเจ้ากันข้าไม่เคยได้ยิน ชื่อมาก่อนเลย พลังวิญญาณของพวกเจ้านั้นหมดลงทำไมไม่พาผู้คนเข้ามาร่วมยังเมืองหูเฉิงของข้ากันล่ะ เอาไว้เดี๋ยวข้านั้นจะมอบทรัพยากรสำหรับการบ่มเพาะที่ดีกว่าสำนักของพวกเจ้าถึงสิบเท่าเลยทีเดียว ว่าไงล่ะ สนใจบ้างหรือไม่ อีสนใจกับผีเจ้าน่ะสิ เลิกล้อเล่นได้แล้ว แล้วรีบคืนพลังวิญญาณของพวกข้ามาให้หมดซะ อย่าให้ข้าต้องทำลายเมืองของพวกเจ้าเลย หาไอ้เจ้าหมอนี่อวดดีซะจริง ใครใช้ให้เจ้าชี้นิ้วสั่งข้า ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นขืนยังพูดว่าจะทำลายเมืองวูเฉิงของข้าอีก ข้าจะฆ่าเจ้าลงเสียแต่ตอนนี้ซะ แต่นี่ถือเป็นการปาณีในเมื่อเจ้าเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยที่ไม่เคยแหวกว่ายไปในแม่น้ำมหาสมุทรอื่น ข้าจะยกโทษให้ <laughs> ปากดีนักนะกับไอ้แค่จอมยุทธขั้นที่สองระดับเก้าดาวเช่นนี้คิดจะฆ่าข้าผู้นี้อย่างนั้นเหรอถ้างั้นก็เชิญสิข้าไม่รังเกียจหรอกมาเยี่ย เฮ้ยไอ้หมอนี่มันห้าวไม่ดูคนเลยเว้ยนี่พวกเจ้านะช้าก่อนไอ้เจ้าหมอนี่ข้าจะจัดการมันเองอย่ามาขัดจังหวะการโชว์เทพของข้าเลยเพลงดาบพยัคฆ์คำราม โอ้โหคำรามทีเดียวเจ้าสิงโตเขียวตัวนั้นหายไปเลยฮะ บ้านะมันเป็นมันเป็นไปได้อย่างไรกัน กับไอ้แค่จอมยุทธขั้นที่สี่ระดับหนึ่งดาวกับกล้าโจมตีเมืองวูเฉิงของข้าอย่างนั้นเหรอย่าดาบสีทองเจิดจรัส อ่าฮะนั่นมันคืออะไรกันเนี่ยมีดาบโผล่ออกมาจากท้องฟ้าได้อย่างไรกัน แสงตะวันสีทองอารามจงทำลายทุกสรรพสิ่ง <laughs> ไม่ไม่นะรถม้าของข้า ขอหาขอหาที่ก่อนหน่อยก็แล้วกัน ดีในเมื่อเจ้าไม่อยากจะกลับไปยังสำนักของเจ้ามากนักถ้าอย่างนั้นข้าให้เจ้าอยู่ที่นี่ก็ได้ ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นและดับไปก่อกำเนิดพลังแห่งห้าธาตุจงปลดปล่อยพลังห้าธาตุย่อ อาหารเดี๋ยวก่อนสิแค่ไอ้มือครู่แสงสีทองนั่นสีเดียวข้าก็แทบจะไม่มีที่อยู่แล้วอันนี้มาถึงห้าหกสีเลยอย่างนั้นเหรอย่า หา นั่นมัน พลังแห่งห้าธาตุอย่างนั้นเหรอ บ้านะอาวุธสวนระดับที่ห้าพร้อมกับมีแก่นแท้แห่งการฝึกฝนของจอมยุทธขั้นที่ห้าอยู่ในเตาหลอมนั่นด้วยเป็นไปได้อย่างไรกัน แต่ที่มันน่าตกใจยิ่งกว่านั้นเด็กหนุ่มผู้นี้เขาเป็นเพียงแค่จอมยุทธขั้นที่สองเองไม่ใช่เหรอเหตุใดจึงสามารถใช้อาวุธสวนที่อยู่ในขั้นระดับที่ห้าแบบนั้นได้กัน เอ่อ ฮะตกมาจากที่สูงแบบนั้นตายแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ยิ่งมองยิ่งไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยด้วยซ้ำจอมยุทธขั้นที่สองระดับเก้าดาวสามารถเอาชนะจอมยุทธขั้นที่สี่ระดับหนึ่งดาวที่อยู่บนเรือรบหมาป่าได้ง่ายดายถึงเพียงนี้เลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเว้ย เออฮะนี่มันเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอนี่คือขยะที่เรียนกับพวกเราเมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่สถาบันเจียหลงเฮ้ยไม่ใช่เจียหลานอย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ยการต่อสู้กับหลันซวนในตอนนั้นแถมยังท้าทายกับท่านอาจารย์ใหญ่อีกจนไปถึงตอนนี้สามารถสังหารจอมยุทธขั้นที่สี่ได้ง่ายดายถึงเพียงนี้ เพียงแค่ไม่กี่เดือนเขาสามารถแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้เลยอย่างนั้นเหรอ นี่ นำเขามาอย่างที่นี่ซะ เออเออรับทราบขอรับเฮ้ยไม่ยอมลุกอย่างนั้นเหรอได้ลากมาเลยก็แล้วกัน เออเออข้าจะลุกได้อย่างไรข้าตายแล้วนี่ เออ เออข้าข้าตายแล้วข้าตายแล้วจริงๆ นี่ เจ้านะอย่ามาทำเป็นแกล้งตายต่อหน้าข้าเลย หรือว่าเจ้าต้องการจะตายจริง ๆ กันล่ะ ฮะข้าข้ายังไม่ตายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยข้านึกว่าข้าตายไปแล้วนะเนี่ย